สวัสดีทุกคน วันนี้วันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 เนาะ คุยบ้านๆ EP ที่ 163 ฟังข่าววันนี้แล้ว ในเรื่องของปริมาณน้ำก็น่าเป็นห่วงทุกคน เห็นบอกว่าปริมาณน้ำที่เขื่อนภูมิพลนะทุกคนนะ 99% แล้ว หัวข้อข่าวก็บอกว่ารัฐบาลแจ้งข่าวร้ายเขื่อนภูมิพล น้ำทะลัก 99% นะทุกคน ก็เป็นเรื่องที่ น่าเป็นห่วงและก็น่าคิดว่าการบริหารจัดการน้ำเนี่ย เอาแค่ช่วง ฤดูน้ำเนี่ย การพร่องน้ำ เพื่อรอรับปริมาณน้ำเนี่ย ซึ่งประสาน การทำนายปริมาณน้ำจาก กรมอุตุเนี่ย ทำไมมีปัญหา ขนาดนี้ทุกคน มีข่าวออกมาว่าปริมาณน้ำ ปีนี้เนี่ย จะพอๆกับปี 2554 สมัยท่วมใหญ่ ปลายรัฐบาลอภิสิทธิ์ท่วมใหญ่แล้วก็ รัฐบาลของยิ่งลักษณ์เข้ามาก็ เจอรางวัลที่หนึ่งเลยทุกคน ถ้าเป็นอย่างนั้น เราไม่พูดถึงเจตนาไม่เจตนา อะไรนะแต่เอาว่าถ้าเป็นอย่างนั้นผลของมันก็คืออะไรอะ ก็เป็นภัยที่มาจากธรรมชาติ อุทกภัยนั่นนะ แล้วก็โดยธรรมชาติของมันน่ะก็จะทำให้กลบข่าวหรือกลบประเด็นอื่นๆลงไป และอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ก็อาจจะเป็นเหตุผลทำให้ ต่ออายุรัฐบาลไปได้สามารถที่จะฉีก MOA ที่บอกว่าอยู่ไม่เกิน4เดือนต่อไปได้อีกเหมือนกัน เมื่อสัก ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะทุกคนนะ ข่าวไทยรัฐก็บอกว่านายกอนุทินเผยมติสมช.ระงับ ปฏิญญาสันติภาพไทยกัมพูชาด้วยกัน เมื่อเป็นอย่างนี้ ก็จะต้อง พูดถึงกันหน่อยทุกคน ว่าอะไร ว่าตอนที่ไปทำ ปฏิญญาสันติภาพตรงนี้ แสดงว่า ไม่ได้วิเคราะห์ใช่ไหม ว่า เมื่อทำปฏิญญาสันติภาพแล้วเนี่ย การปฏิบัติ ตามสัญญาสันติภาพเนี่ยมันจะเป็นผลมากน้อยแค่ไหนเป็นได้จริงหรือไม่เนี่ยไม่ได้มีการวิเคราะห์กันใช่ไหม เรื่องอย่างนี้เนี่ยจะว่าแต่ระดับระหว่างประเทศเลยทุกคน เอาทำสัญญากันธรรมดาเนี่ยระหว่างประชาชนต่อประชาชนเนี่ย เขายังต้องวิเคราะห์เลยว่า กเนี่ยจะทำสัญญากับขอเนี่ยกยังต้องวิเคราะห์เลยว่า ทำสัญญากันกับขอเนี่ยมันเป็นผลผูกพันกันก็จริงอะตามกฎหมาย แต่มีปัญหาผลผูกพันตรงนั้นน่ะ ขอเนี่ยเขาจะปฏิบัติตามสัญญาไหมประการแรก ประการที่สอง มีศักยภาพที่จะปฏิบัติตามสัญญาไหมนี่คือการวิเคราะห์ ก่อนที่จะผูกพันตามปฏิญญาหรือสัญญาทุกคน ตรงนี้ ทำไม่กี่วันเนี่ยแล้วก็มายกเลิกปฏิญญาเนี่ย แสดงว่ายอมรับว่าการวิเคราะห์ ก่อนที่จะลงนามในปฏิญญานั้นนะ ผิดพลาดมหันต์เลยทุกคน ซึ่งหลังจากทำปฏิญญามาแล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้วิเคราะห์ในสิ่งที่จะ พูดต่อไปนี้นะทุกคนนะ เพราะว่าก็ให้เกียรตินะทุกคน คืออะไรล่ะ เนื้อความปฏิญญาหรือข้อผูกพันตามปฏิญญานั่นนะ มันเหมือนกับ ชกมวยไทยระหว่างนักมวยไทยกับนักมวยฝรั่งอะ แต่เนื่องจากว่า นักมวยคนไทยเนี่ยมีความสามารถในการใช้เข่าใช้อะไรพวกนี้ศอกได้ดีกว่านะ เขาเรียกว่าอาวุธจัดจ้าน กว่านะ ก็เลยทำสัญญาก่อนขึ้นชกอะว่าห้ามใช้เข่าใช้ศอกใช้อาวุธที่ คนไทยเนี่ยจัดจ้านกว่านะ นั่นก็คือลด ความได้เปรียบในอาวุธ ของนักมวยไทย เพราะฉะนั้นปฏิญญาฉบับนั้นนะไปดูให้ดีเถอะซึ่งรายละเอียด ทั้งหมดทั้งสิ้นเราไม่แน่ใจว่าเป็นประการใดนะ ก็ฟังแล้วก็ดูตามข่าวแล้วนะ ปฏิญญาฉบับนั้นน่ะมีผลผูกพันประการเดียวก็คือว่า ทั้งไทยทั้งกัมพูชาเนี่ยนะ ต้องไม่ใช้กำลังอาวุธต่อกันนะ ถ้า จะต้อง เอาปืนจ่อกันเนี่ย กัมพูชาก็แพ้ไทยอ่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อปลดอาวุธเท่ากับปลดอาวุธทั้งไทยทั้งกัมพูชานั่นนะก็มีแต่สองมือสองเท้านั่นนะ แล้วไทยจะได้เปรียบตรงไหนนะก็คือลดความได้เปรียบไปสิ จะมี F16 จะมีอาวุธดีๆเหมือนที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ว่าจะมีเข่าแหลมคมศอกแหลมคมยังไง ก็ถูกปลดหมดแล้ว นั่นก็คือลดความได้เปรียบของเราทำให้กัมพูชา กลับมาได้เปรียบเรามากขึ้นนั่นคือปฏิญาที่ ทำผ่านมา นั่นคือข้อผูกพัน ที่ทำให้เราลดความได้เปรียบนะ ในเรื่องของพลังอำนาจแห่งชาติที่เรียกว่าการทหารนะ พลังอำนาจแห่งชาติที่เรียกว่าการทหารนี่นะ โดยปฏิญญาฉบับนี้ ลดพลังอำนาจด้านการทหารลงมาเท่ากับกัมพูชาเลยทุกคน ไม่ได้เปรียบเลย ประการต่อไปผลจากปฏิญญาฉบับนี้ จากเดิมทีที่กัมพูชาเนี่ยเสียความชอบธรรมสุดๆเพราะเป็นประเทศ อาชญากร เศรษฐกิจ อเมริกาขึ้นบัญชีดำยุโรปขึ้นบัญชีดำขึ้นบัญชีดำกันทั่วโลก แม้แต่ เกาหลีใต้ แต่ผลจากปฏิญญาฉบับนี้เนี่ย ทำให้อเมริกาแล้วก็นานาอารยประเทศดังที่กล่าวมาแล้วตามข่าวนั้นนะ ดูเสมือน ปลดกัมพูชาออกจากบัญชีดำ หรือไม่อย่างนั้นก็คือลดความเข้มข้นในบัญชีดำต่อกัมพูชาจนกระทั่ง สามารถที่จะซื้ออาวุธจากอเมริกาได้ทุกคนเมื่อซื้ออาวุธจากอเมริกาได้ก็คือสามารถซื้ออาวุธได้จากทั่วโลกแล้วทุกคน นั่นก็หมายถึงเพิ่มพลังอำนาจด้านการทหาร ของกัมพูชาสวนกันกับไทยไหมทุกคน นอกจากถูกปลดจากบัญชีดำ อาชญากรรมทางเศรษฐกิจแล้วเนี่ย ยังถูกปลดจากบัญชี ความผิดอาญาระหว่างประเทศที่เรียกว่า อาชญากรรมผู้รุกรานอีกทุกคน อาชญากรรมผู้รุกรานเพราะ รุกรานอธิปไตยของไทย แล้วก็ปลดไปจากอะไรปลดจากผู้ที่กระทำผิดอนุสัญญาระหว่างประเทศก็คือ การใช้กับระเบิด ที่ผิดกติการะหว่างประเทศก็ถูกปลดไปด้วยทุกคนนะ สิ่งเหล่านั้น พลังอำนาจแห่งชาติด้านการทหารโดยปฏิญญาฉบับนี้เราถูกลด แต่เปิดโอกาสให้ อเมริกาหรือว่าประเทศอื่นๆน่ะ สามารถเสริมพลังอำนาจด้านการทหารต่อกัมพูชาได้ ถึงวันนี้ กระแสน้ำไม่ไหลกลับแล้วทุกคนพอทำไปแล้ว มาถึงวันนี้จะยกเลิก ย้ำอีกทีก็แสดงว่าก่อนทำปฏิญานี่นะ ไม่ได้วิเคราะห์ให้ขาดนะทุกคน ตะลีตะลาน แล้วก็ ถ้าปฏิญา ดีจริงไทยได้เปรียบจริง ก็ไม่ต้องยกเลิก เราสามารถจะชี้แจงกับประชาชนได้ ไม่ต้องออกข่าวว่าการประชุมสมช.ครั้งนี้เนี่ยผลออกมาจะถูกใจประชาชนก็รู้สิ การกระทำปฏิญญาที่ผ่านมานั้นนะไม่ถูกใจประชาชน ถ้าทำปฏิญญาที่มันมีเหตุมีผลสร้างประโยชน์ให้กับประเทศไทย มันก็สามารถจะชี้แจงให้ประชาชนคนไทยยอมรับได้ไง ไม่ต้องมาบอกว่าวันนี้ เรียกประชุมสมช.ผลออกมาจะถูกใจประชาชนแน่นอนเหล่านี้คือการรับสารภาพทุกคน เป็นการบริหารราชการว่าด้วยความระหว่างประเทศที่ผิดพลาด มากๆทุกคน แล้วมันบ่งบอกถึงว่าในมุมของเรานะ เราคงแหลมคมไม่เท่ากับ ผู้ที่มีอำนาจหรอกเพราะว่ามีหลายคนที่ร่วมกันคิดแล้วก็มีข้อมูลรอบด้าน แต่มุมของเราเราว่า ปฏิญญาอาจจะไม่จำเป็นจะต้องยกเลิกด้วยซ้ำประเด็นที่เราจะพูดต่อไปนี้เนี่ยถ้าย้อนไปดูคุยบ้านๆแต่เดิม ในช่วงที่ว้าแดง มีประเด็นว่าลุกล้ำอธิปไตยของไทย สมัยนั้นเราได้ออกความคิดเห็นไป เพราะว่าประเด็นที่ชูกันครั้งแรกก็คือว่าว้าแดงลุกล้ำอธิปไตยของไทย เรา พูดในคุยบ้านๆออกไปย้อนไปฟังได้นะ ฝากความคิดออกไปว่า ให้เอาเรื่องเขตแดนเป็นรอง ยกเอาเรื่อง อาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติ ตามกฎหมายอาญาระหว่างประเทศขึ้นมาเป็นแม่งานหลักในการที่จะจู่โจมตอกว้าแดง นะไม่ว่าจะเรื่องการ ขายยาเสพติด การ ค้ามนุษย์ การค้าอาวุธการค้าของเถื่อน อะไรต่างๆเหล่านี้ หรือแม้แต่การ ทำอาชญากรรมด้านเศรษฐกิจอื่นๆเนี่ยยกให้มาเป็น ประเด็นหลักประเด็นสำคัญประเด็นอันดับหนึ่งเลย ซึ่งประเด็นเหล่านี้เนี่ย มันเป็นการกระทำผิดต่อ นานาอารยประเทศเราก็สามารถเป็นแม่งานได้นะ ที่จะจู่โจมเข้าไป และสามารถจะ เรียกร้องให้ร่วมกันเข้าไปจู่โจมร่วมกันระหว่างนานาชาติเข้าไปกำจัดได้ ก็เหมือนกรณีที่ เกาหลีใต้ เขาก็ใช้ประเด็นอย่างนี้เนี่ยเป็นความผิด ของประชาคมโลกเขาเข้าไปจู่โจมในเขมรไง ตอนนั้นเราก็ให้ข้อความคิดเห็นอย่างนี้เนี่ยนะ ต่อมารัฐบาล เพื่อไทยเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ฟังเราหรอกแต่มีความคิดตรงกันนะ จึงมีประเด็นว่า ชูเรื่องของ อาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติ อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ รวมถึงยาเสพติดการค้ามนุษย์อะไรก็ตามแต่เนี่ยหยิบขึ้นมาซึ่งเขาก็หาเสียงไปแล้วนั่นแหละ แต่จับประเด็นนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นสำคัญแล้วจึงมีการปราบปรามกันขนาดใหญ่ทาง ชายแดนไทยพม่าเนี่ยทุกคน ใช้ประเด็นนี้ปราบปรามไปแล้วเนี่ยผลมันก็คือกันนะมันก็แก้ปัญหาเรื่องชายแดนไปด้วยกันนะทุกคน และเป็นความชอบธรรมสูงสุดที่เราจะทำรวมถึงถ้าจำกันได้ หันกลับมาเล่นงานทางกัมพูชานั่นนะ ใช่ไหม นายกอุ๊งอิ๊งเข้าไปเนี่ยตึก25ชั้นนั่นนะ รัฐบาลเพื่อไทยเขาก็ใช้จุดนี้เนี่ยเป็นประเด็นสำคัญในการจู่โจมเข้าไป เอาประเด็นชายแดนเป็นเรื่องรอง แต่แปลกนะ มีคนกลุ่มหนึ่งก็ต่อสู้ในไทยนี่แหละ ต่อสู้พยายามหยิบเอาเรื่องชายแดนขึ้นมาเป็นประเด็นสำคัญนะ เอาเรื่อง อาชญากรรมเศรษฐกิจหรือการก่อการร้ายทางเศรษฐกิจเนี่ยลงมาเป็นรองอะทุกคนนะ แต่ในสมัยรัฐบาลเพื่อไทยเขาก็ไม่ยอมเขาก็ชูเรื่องนั้นเป็นประเด็นหลักเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นปฏิญญาฉบับนี้ที่รัฐบาลคุณอนุทินจะเลิกเนี่ยมุมของเราไม่จำเป็นต้องเลิกก็ได้แต่ ยกประเด็นเรื่อง อาชญากรรมหรือการก่อการร้ายทางเศรษฐกิจดังกล่าวนะทั้งมวลนะขึ้นมาเป็นประเด็นหลักและจู่โจมเข้าไป และสถานที่ทำการ ก่อการร้ายทางเศรษฐกิจอยู่ตรงไหนนะก็อยู่ชายแดนไงเพราะฉะนั้น เรื่องชายแดนก็จะถูกแก้ปัญหาไปในตัวด้วยเหมือนกันแต่ความชอบธรรมในการที่เราจะดำเนินการและเรียกเสียงสนับสนุนจากทั่วโลกนะมันสูงกว่ามากๆอะทุกคน เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ เราก็ฝากไปถึงรัฐบาลของคุณอนุทินก็แล้วกันเนาะ โดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคงให้นำไป วิเคราะห์กัน หาหนทางปฏิบัติที่ดีที่สุดต่อประเทศไทย ใช้กำลังเหมือนกันแต่ใช้กำลังในประเด็นไหนล่ะที่มันจะมีความชอบธรรมสูงสุด และเรียกแนวร่วมได้ทั่วโลกทุกคน ถ้าเป็นเรื่องชายแดนก็คือเป็นเรื่องไทยกับเขมรตีกัน แต่ถ้าเป็นเรื่อง เขมรทำอาชญากรรมเศรษฐกิจหรือก่อการร้าย เศรษฐกิจทั้ง ภูมิภาคและทั่วโลกเนี่ย อันนั้นไม่ใช่เรื่องของไทยกับกัมพูชานะเรื่องของทั่วโลกกับกัมพูชาแล้วจะเลือกตรงไหนได้ทุกคน เพราะนั้นสรุปตรงนี้ ไม่จำเป็นจะต้องยกเลิกปฏิญญา ทำแล้วก็ทำไปแต่ชูประเด็นเรื่อง เขมร ก่ออาชญากรรมก่อการร้ายทางเศรษฐกิจขึ้นมา ระดมความชอบธรรมระดม แนวร่วมทั่วโลกเข้าไปกำจัดโดยเร็วทุกคนแม้เมื่อจำเป็นก็สามารถใช้กองกำลังเข้าไปกำจัดได้ทุกคน แม้แต่จีนมหาอำนาจก็ไม่สามารถที่จะบิดพลิ้วได้เพราะเป็นเรื่องที่เสียความชอบธรรมทั่วโลก หืออือไม่ได้เลยทุกคน ทุกคน ยุงกัดน่าดูเลย <laughs> วันนี้เอาประเด็นนี้ประเด็นเดียวกันนะ จริงๆจะพูดถึงแร่หายากนะ ด้วยเพราะว่า เรื่องแร่ rare earth เนี่ยทุกคน น่าจะเป็นประมาณต้นเดือนตุลาคมปี 68 ที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีข่าวกระฉอกกระเพื่อมออกมานะ ว่าประเทศไทยมีแร่หายากจำนวนมากอะทุกคน แต่ที่จำได้ทุกคนไปหาข่าวย้อนหลังได้นะ น่าจะเป็นอธิบดี กรมเหมืองแร่นั่นนะ กลับ มาให้ข่าวว่าไม่จริงอะไม่มี เป็นประเด็นที่แปลกนะเพราะอะไร เพราะวันนี้บอกว่าประเทศไทยมีเยอะเป็นประเด็นที่แปลกทำไมอธิบดีกรมเหมืองแร่ออกมาบอกว่าประเทศไทยไม่มี ลองไปเช็คข่าวดูทุกคนนะ ในขณะนี้ตอนนั้นน่ะเราก็ไปเปิดดูข้อมูลแต่ว่าไม่ได้พูด ว่ากระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย มีข่าวจากกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเปิดเผยมาตั้งแต่ปี 2559 แล้ว ว่าประเทศไทยมีศักยภาพในการ ทำแร่หายากเขาเรียก แร่หายากมันมี10กว่าชนิดนะทุกคน แร่หายากตัวหนึ่งที่บอกว่าเรามีศักยภาพนะข่าวเมื่อปี 59 เนี่ย คือแร่โพแทส มีบอกว่ามีจำนวนมหาศาล และทุกคนจำได้ก็คือ มีการทำกันที่อุดรนะเจาะกันใต้ดินนะถ้าทำให้บ้านเรือนข้างบนนะทรุดตัวถ้าจำกันได้นะ ต่อมาก็มาถึงปี 62นะทุกคน ก็ปรากฏว่า มีข่าวว่าประเทศไทยมีแร่หายากจำนวนมากอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน ปี 64 เริ่มชัดเจนทุกคน บอกว่ามีแร่หายาก37แร่หายาก37แหล่งใน10จังหวัดนะฮะ ปี 65 ก็มีข่าวย้ำมาอีกทีหนึ่งทำนองเดียวกันว่าประเทศไทยมีแร่หายากกระจายอยู่ใน10จังหวัดรวม37แหล่ง ปี 66 มีข่าวออกมาว่าไทยติดอันดับ 6 ของโลกในการผลิตแร่หายาก โดยมีผลผลิตสูงถึง 13,000 เมตริกตัน บอกว่าเพิ่มขึ้น 261% จากปีก่อนก็คือปี 65 โอ้เห็นไหมทุกคน เหมือนกับจะมีข่าวไม่ต่อเนื่องอ่ะจะปิดบังอำพรางหรือเปล่าไม่แน่ใจทุกคน พอมาปี 67 ทุกคน ไทยถูกจัดอันดับเป็นประเทศผู้ผลิตแร่หายากเป็นอันดับ 4 ของโลก และก็มีข่าวในปีนี้เนี่ยทุกคนว่าสำนักงานสำรวจทางธรณีวิทยาแห่งสหรัฐอเมริกา ตัวย่อภาษาอังกฤษก็คือ USGS นะ ระบุว่าไทยผลิตแร่หายากได้มากกว่า 13,000 ตัน ในปี 2567 ทุกคนไหมปี 67 อเมริกาโผล่แล้ว แสดงว่าจับข้อมูลดูข้อมูล ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่อเมริกาจับดูข้อมูลนะทุกคนเขาจับได้ทุกคน โดยดาวเทียมส่องไปดวงจันทร์ยังได้เลยรู้ว่ามีแร่อะไรบ้างนะทุกคน แล้วในสุดปี 68 โดยนายกอนุทินก็ไปเซ็น MOU ให้อเมริกา first ทุกคน <laughs> เราไม่อยากพูดนะการเซ็นแบบนั้นนะก็คือการ เซ็น สนธิสัญญา นอกอาณาเขตให้หรือเปล่า <laughs> มันเหมือนกันหรือเปล่าทุกคน ยุงกัดแล้วทุกคน เอาเป็นว่าสุดท้ายสรุปให้ฟังว่า เราห่วงเรื่อง ธุรกิจเทาดำนะทุกคนนะ มันรุนแรงรุนแรงมาก ย้อนกลับไปดูคุยบ้านๆเราพูดไว้ในหลาย EP ทุกคนนะ แล้วก็นับวันจะมีผล เหนืออำนาจรัฐ หลายประเทศหนึ่งในนั้นที่เป็นห่วงก็คือประเทศไทย โมเดลกลับไปดูได้ทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็น โคลอมเบียเปรูนะทุกคนนะ เอกวาดอร์ เวเนซุเอลาเหล่านี้หลายประเทศลองไปดู ว่าเม็ดเงินของธุรกิจเทาดำเนี่ย มีอำนาจเหนือกว่าเหนืออธิปไตยของประเทศเหล่านั้นอย่างไร ก่อความเดือดร้อนความทุกข์ให้กับสังคมประเทศเหล่านั้นอย่างไร โอเคทุกคน มาวันนี้ก็เลยไม่ได้ออกกำลังกาย <laughs> คุยไป โอเคนะทุกคนนะ โอกาสหน้าพบกันใหม่วันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ